สวัสดีครับพี่น้องเอฟซีแฟนช่อง มื้อนี้หมอรวยพามาตามแนวทางของแม่นวยนะครับ ในงวดก่อนเพิ่นซื้อเลขสามโตพี่น้อง 266 นะครับ เพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้ตัดเล่นนะครับ เสียดายนะครับ เลขออก 62 วันนี้หมอรวยมาตามให้แล้วเด้อนะครับ สำหรับแนวทางแม่นวย ได้ยินข่าวว่ามีตัวมักตัวชอบในใจแล้วนะครับ ลองไปติดตามแนวทางของแม่นวยกันเลยครับ ครับ เป็นได้ละแม่ งวดหันหมานบ่
บ่ได้ซื้อหยังวะ
บ่ได้ซื้อ
ซื้องวดว่าหันก็ซื้อ 266 มันก็ไปบ่เลข ซื้อเลขสองตัวบ่ตัดเล่น
ซื้อ 266
เออ ซื้อ 266
แหม ถืกคักตัวนั้นน่ะ
ก็มันถืกจังใด มันออก 269 มันออก 69 62
เออ
มันบ่ได้อัน
ว่าตัดเล่น
266 บ่ได้ตัดเล่นจักตัว
โอ้ย เสียดายเนาะ
เออ ข้อยซื้อเบิดตั้ง 300 ว่างั้น โอ้ย ข้อยซื้อเบิดบักหลายนี่ มึงเอ้ย ซั่นดอก
แม่นวยก็เป็นคนที่มักเลข บ่มีเลขฝันเลยอะเนาะ
บ่มีเลขฝันดอก บ่ฝันจักเทื่อ
เอาว่าก่อนหน้านั้นก็เลขใกล้เคียงอยู่ เข้าอยู่
ก็เลขอัน
อัน 59
เออ 5995 น่ะ
มาหาอยู่บ่พ่อ
เออ
มื้อนั้น เอ้ย มาส่องมันก็บ่เห็น ก็เลยไปหาเขียวเลย
งวดนั้นก็บอก 459 ติมัน
เออ
เออ ซื้อ 459 บ่ งวดนั้น โอ้
เนาะ เสียดายเนาะแม่
เออ เสียดายหยัง เสียดายบ่ซื้อ บ่ซื้อเลขสองโตจักเทื่อ มีตั้งแต่
ส่วนใหญ่แม่เล่นแต่สามตัว
เออ เล่นแต่สามตัว
มันก็มักออกแต่สองตัว
เออ มันก็มักออกแต่สองตัว
แม่คือบ่ลองตัดเล่นเนี่ย
คุณนายเพิ่นก็ยังบ่ตัดเล่นนำข่อยเลย
เด้
เออ เพิ่นก็บ่เล่นสองตัว
ไอ้เบี้ยว
เออ ยายเบี้ยว เพิ่นซื้อคือกัน แต่เพิ่นบ่เล่นสองตัว
เออ บ่เล่นสองตัว
ข่อยก็เลยบ่เล่นสองตัว
คือกัน โอ้ยเนาะ เสียดายเนาะ วันนี้ฝันเป็นอะไรแม่วันนี้เฮา
บ่ฝันอีหยัง
บ่มีเลขฝันเนาะ
บ่มีเลขฝัน
มีแต่เลขมัก ขึ้นมักแล้วออกโลด
ขึ้นมักก็ซื้อเอาโลด
ตัวใดล่ะแม่วันนี้เฮา ตัวจะมัก
จากบ่ทันได้ไปเบิ่งพระอยู่ บ่ทันได้ไปเบิ่งธูปอยู่ในพระ ไหว้ธูปอยู่เทิงพระ
จุดเลยติแม่
บ่ได้ บ่ทันได้จุด
ส่วนใหญ่มัน
ธูปอันนั้น ธูปบ่แม่นธูปอันที่ว่าเขามีเลขมีหยังเด้
เด้ โอ้ เลขหักลงสิ
เออ แบบว่ามันเป็นงอขึ้นงอลงซื่อๆนะ เลขธูป เลขธูปที่ว่าเฮาจุดแล้ววันนี้
ครับ แม่จุดไว้ไป
คันบ่ทันได้จุด บ่ทันได้ไหว้พระ เมื่อคืนก็บ่ได้ไหว้
บ่ได้ไหว้เนาะ
เออ อันซื้อนำเลขธูปเลขนี่แหละเลขธูปเจ้าของนี่แหละ
ครับ
เลขธูปเลขอันนี้ บ่แม่นเลขธูปแบบว่าที่เฮา
ว่ามักธูปตัวเลขเนาะ
เออ มัก คันว่ามีหนึ่งมันก็สิบ่ไหม้เบิด ถ้าเฮาจุดห้าดอกจังซี่เนาะ พระพุทธ ครับ พระธรรม พระสงฆ์ คุณพ่อคุณแม่จังซี่นะ
ครับ
มันสิเหลือไว้ตัวหนึ่ง ถ้ามันมีหนึ่งนี่ มันสิเหลือไว้อันหนึ่ง มันสิบ่ไหม้เลย นอกนั้นไหม้เบิด
เป็นซั่นแต่ใดมาแม่
เออ เป็นจังซั่นมาแต่ใด คันว่ามันสิมีสองสิ มันก็บ่ไหม้สองอัน มันเป็น
เอาคือแปลกแท้
จังว่า บัดนี้ก็เลย เจ้าของนี่ก็เลยตีเอาว่า เจ้าของนี่ก็เลยซื้อเอาซั่นเด้ ซื้อว่า โอ้ งวดนี้มันสิมีสองบ่ คิดเอา
ก็เลย
ว่าจั่งซี้
เอาหกใส่
เออ โอ้ มันเป็นจั่งใดน้อ ว่าซั่นดอกว่า
เนาะ อยากจะได้แม่ มีตัวขึ้นมักไปงวดนี้
ยังว่าบ่มีตัวมักงวดนี้ บ่ทันได้ซื้อ บ่ทันได้ว่า บ่ทันได้ว่าอีหยังเลย มันหัวก็วันที่ 21 22 เนาะ
มันนำเลขรถนี่บ่
เออ นำทะเบียนรถก็ได้ตัว
เออ
ทะเบียนรถ ทะเบียนรถงวดนี้มันสิบ่มีหยังบุนี่
2199
เออ 2199 ข่อยก็บ่ได้มีดอก
เพราะว่าทะเบียนรถก็ออกดีเนาะแม่เนาะ
ทะเบียนรถก็ออกดีอยู่ ทะเบียนรถคันนี้ก็ออกดีๆ เนี่ย
มอไซค์เนี่ย
เออ มอเตอร์ไซค์เนี่ยออกดีคือหยัง เนี่ย
คัน 4064 นี่
เออ 4064
เนี่ย 64 ถ้าดอกน้ำหมูได้แม่
ออกดี เนี่ย รถคันนี้
เออ 40
ย่า
4064
รถกระบะด้วย
รถกระบะด้วย รถกระบะมันเป็นเลขอะไร
บอกด้วย บอกตัวไหนเด้
ฮะ
จอดตัวไหน
ให้ดูเลย
เออ
เอาไปดูไป จอดตัวไหนลูก
มันจะออกตัวไหนไปชี้ดิ
เนี่ย
ไหน
สอง สองเอาตัวไหน
สองอะไร
จำไม่ได้
จำไม่ได้
สองอะไร ทำไมไปชี้ตัวเดียวอ่ะ
ดูคันนั้น ดูคันนี้ที่ชอบตัวไหน นี่ ชอบอีกตัวไหนอีกตัวหนึ่ง
นี่ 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 คันนี้ไปเบิ่งนี่ เลขหยังนี่ ไหนเลข
460
460 46
64 ชอบตัวไหนทีนี้
460
ชี้ตัวหนึ่งได้ไหม
บ่ทันได้คิดมักแล้ว ตอนนี้บ่ทันได้จุดธูป บ่ทันได้ไหว้พระครับ
ตรงรอรถก็มี
พุ้นละ พุ้นละรอๆ สิออก ครับผมเนาะ พุ้นละจังไหว้ เออ
เอาขอเบิ่งเลขรถมาก่อนนะยายเนาะ
เออ
มีสองคันเนาะ
มีสองคัน
มีสองคัน แต่ว่าสิมักคันใดเนาะยายเนาะ
เออ จักสิมักคันใด
มักหก มักเก้านี่มักตัวใดแม่ ให้วางรถเนี่ย
เออ ระวังรถนี่ติ มักศูนย์แล้วงวดนี้มัก
มักศูนย์บ่
ศูนย์หยัง มันสิศูนย์หยัง
อ๋อ มันมี 04 ได้ไหมเนี่ย 04 06
จังว่ามันสิศูนย์หยังเท่าล่ะ แต่ว่ามักศูนย์งวดนี้มักในใจว่าเถาะ ในใจมักศูนย์
ซั่นลูกขอตัด 40 46 เนาะ
<laughs> แล้วแต่แล้ว
ว่าเพราะว่ามันมีรถมอเตอร์ไซค์คันนี้ไง
เออ
แต่ว่ามีศูนย์มีตัวเดียวได้ ดังว่าคันนั้นมีศูนย์ไง
เออ
เนาะ
แต่ว่ามักศูนย์งวดนี้มักศูนย์ว่ามันศูนย์สิมาอยู่แล้วงวดนี้
เออ
บ่ทันได้อันเบิ่ง บ่ทันได้ไหว้พระไหว้หยัง ทันได้เบิ่งธูปก็เลยบ่ทัน
ส่วนใหญ่คุณแม่จะเบิ่งเลขธูปเนาะ
เออ ข้อยซื้อตั้งเบิดตั้ง 300 ว่าหั่นแม่ กูคือซื้อเบิดหลายแท้เนาะว่าหั่น ซื้อแต่เลขสามตัวเด้ ซื้อสามตัว ซื้อ
เอานะครับ คุณแม่ว่าท่านได้ไหว้พระ ท่านได้มีตัวบันไดนะครับ แต่ว่าให้ตามเลขรถไปก่อนเด้อนะครับ เพิ่นว่า แต่ว่าในใจงวดนี้คือว่ามักศูนย์แฮงนะครับ
มักศูนย์
มักศูนย์ก็เลยว่าเลขมอเตอร์ไซค์เพิ่นมี
เออ
40 4064 นะ ก็เลยตัดให้ 40 กับ 6 กับ 60 06 นี่แหละนะครับ
เออ
เป็นเลขรถเลยนะครับ เพราะว่า ในรถสองคันมีศูนย์คันเดียวแม่
มีศูนย์คันเดียว
เออก็มีแต่40 60นี่ล่ะ ซื้อจังได๋มันก็อยู่เลข 40
มันก็
เอ้า 20ก็มีตัวนี้
ฮะ
ตัด 20ลงกันนะ
เออ 20ก็มี
เออ เพราะว่ามันมีสองนี่
อันเดียวมีสองอยู่นั่น
เออ มีสองไม่ใช่
เออ 240หรือ 20 หรือ 420จังซี่ก็ได้เนาะ
เออเพราะว่ามันอยู่ในรถนะ เฮาสิเอาง่ายๆว่า
แต่มันออกกัน 26มันก็ออกเนี่ย
เออ มันก็อยู่ในรถน่ะนะ ความหมาย
เออ มันออกดีๆ
เฮาเลยจับคู่ เอาซะนะครับ จับคู่ในรถมอเตอร์ไซค์ทั้งเบิดนะครับ ที่มีเกี่ยวกับเลขศูนย์เนาะ ก็คือได้ 40 60 06นี่ล่ะนะครับ แล้วก็ 20 เฮาสิกลับสิปีนก็แล้วแต่เฮาเด้อนะครับ แต่คุณแม่ว่าท่านได้ไหว้พระ ท่านได้มีตัวคักเนาะ
ท่านได้มีตัวเอา ท่านได้นี่
แต่ว่าในใจนี่มักศูนย์แล้ว
ในใจนี่มักศูนย์อยู่ แต่ว่าบ่ทันได้ไหว้พระ
ก็เลยว่าเบิ่งเลขมอเตอร์ไซค์นี่ล่ะ
อีหลี คันงวดใดมันสิมีศูนย์นี่ มันธูปนี่สิไหม้เบิด ไหม้เบิดซุอันเด้ คันอันมื้อ อันเที่ยใดมันสิมีเลข 1 เลข 2 เลข 3 ไปจังซี่ มันสิบ่ไหม้เด้
ครับ เออ
จุดธูป
ก็เป็นเรื่องแปลกเนาะแม่เนาะ
เออ
กะสิมาศูนย์คือแม่ว่าก็ได้เด้อนะครับ 4 40 06 20 เด้อนะครับ กับปีนเอาเด้อนะครับ ในทะเบียนรถนี่แหละแม่ว่า
<laughs>
แต่สิมักประมาณนี้นะแม่เนาะ
เออ
อ๋อ รถใหญ่ก็บ่มีศูนย์แม่
รถใหญ่ก็บ่มีศูนย์ดอก
เออ ก็มีแต่รถน้อยนี่แหล้ว เอาเลขรถน้อยนี่แหล้วมาเถอะ
พุ่นละ ใกล้ๆมือพุ่นละ
ใกล้มือนะแม่เนาะ สิได้มาอีกทีหนึงนะครับ มันนำอยู่ มันหันบ่เห็น
เออ
ก็เลยไปหาเขียว
อัน 266 แม่น ซื้อ 266 แม่น คือไปซื้อ 266 คือว่าซื้อ เอานายก็ซื้อ 266 เพิ่นซื้อนำมันเถอะไป เพิ่นซื้อนำหลายงวดแล้ว สามงวดแล้วเด้นี่ สี่งวดแล้ว แต่ว่าถืกอยู่นี่ แต่ว่างวด
มันบ่แม่นบ่ถืกได้แม่
ฮะ
มันถืกแม่บ่ตัด หก
มันบ่ถืก
เออ 266 ก็ต้องถืกแล้ว 62 เนาะ
มันก็ 266 เนาะ สองมันอยู่ทางหลังพุ้นแม่ ก็บ่ได้ตัดเล่น 266
บ่ตัดเนาะ พอตัดแล้วมันก็ถืกละ ก็ถือว่าเขาอยู่เด้
คันผู้เล่นเป็นก็เล่น ผู้เล่นเป็นก็ถืกละไป เจ้าของเล่นบ่เป็นเนาะ
เออ ว่าไงว่าเลขแม่เนาะเขาอยู่นะครับ แต่ว่าเราบ่ตัดซื่อ
เออ
นะครับ งวดนี้เพิ่นก็ว่ามีศูนย์นี่ล่ะ เขาในรถนี่ล่ะเนาะครับเนาะ
งวดก่อนนี่ก็ซื้อ 065 064 เด้ ที่ว่าอันมันออก 56 65
ครับ
เออ งวด
จังซี่แล้วก็วนเวียนนำแม่เด้
เออ
แต่ว่าแม่ก็ตัดซื่อ
665 บ่เล่นเลขสองตัว ยายเบียวว่า พี่นาง เจ้าซื้อ เจ้าคือบ่เล่นเลขสองตัวแน่ บ่ พี่นางบ่มักว่าซั่น
เออ
พวกยายหมุน พวกป้าหมุนก็ว่า เจ้าบ่ถืก ข้อยว่ามันเจ้าถืกคักๆแล้วยายนวยว่าซั่นว่า บ่ถืก ข้อยบ่ซื้อเลขสองตัวว่าซั่นดอก ข้อยซื้อแต่เลขสามตัวซั่นดอก
ครับ
เล่นแต่เลขสามตัวแม่เนาะ
ส่วนใหญ่ถืกสามตัวมาแม่
ส่วนใหญ่ถืกสามตัว
เป็นโต๊ดหรือตรง โต๊ดหรือเต็ด
เป็นตรงนั่นล่ะฮะ อันงวดก่อน งวดก็พู้นตะโดนแล้วล่ะ มันออกสามตัวก็ออกตัวโต๊ด บัดนี้มาออกไอ้อีหยังที่ว่ามันออก 503 นี่ก็ถืกตรงๆนั่นล่ะ
ครับ
ได้อยู่
โอ้ เนาะ แสดงว่า มักสามตัวก็เคยถืกอยู่เนาะ ตรงเนาะ
ตรงก็ถืก
โต๊ดก็ได้นะครับ เอานะครับ สรุปบางวันนี้แม่นวยนะครับ เพิ่นว่า
บ่ทันได้มีดอก
ทันได้มีตัวทางในทางไหนนะครับ แต่ว่ามักศูนย์ เพิ่นว่าลองตามทะเบียนรถเบิ่งนะครับ
เออ ลองตามทะเบียนรถเบิ่ง
ก็คือให้
แถวๆ นี่ล่ะ
เพิ่นว่านะครับ ก็มีรถยนต์คือ 2199 นะครับ 40 อัน 4064 นะครับ เป็นทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์ ข้างหน้ามีเลข 2 ทั้งสองตัวนะครับ เพิ่นว่ามักศูนย์ หมอเลยว่ามีทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์นี่ล่ะนะครับ ที่มีศูนย์ก็เลยตัดให้ 40 06 แล้วก็ 20 เด้อนะครับ กลับเอาเด้อพี่น้องนะครับ เลขสามตัวนะครับ เลขแม่นวย
มีศูนย์อีกบ่
ให้มีศูนย์กัน นี่แหละพี่น้องนะครับ ในชุดนี้ละนะครับ สำหรับในทางแม่นวย ในวันนี้หมอรวยก็มาตามให้แล้วเด้อนะครับ เอา ขอบคุณแม่หลายเด้อนะครับ ขอให้สิโชคหมานนำนะครับ เดี๋ยวมาตามอีกทีหนึงใกล้เลขออกเนาะแม่เนาะ
รอๆ เลขออกยังค่อยมา
เดี๋ยวไหว้พระไหว้เจ้าก่อนเนาะ
ไหว้พระก่อน บ่ทันได้จุดธูปไหว้พระ
มันก็เลยทันได้ตัวเด็ดเนาะแม่เนาะ
ก็เลยบ่ทันได้ว่าสิมีตัวใดนี่ล่ะ
ครับผม เอา ขอบคุณแม่หลายเด้อ
โดยมากเพิ่นสิบังไว้ตัวหนึ่งหรือสองตัวนี่นะ เพิ่นสิบังแต่ไว้แต่ว่าก็บ่มักเล่นเลข
ครับ สองตัวเนาะ เอานะครับ เดี๋ยวพี่น้องสิตัดเอาเด้อนะครับ แม่เราให้คอยตัดเอา เอา อยู่โชคมันๆ ครับ